เอาละฮะ และแล้วในที่สุดมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นกับศึกมหาสงคราม ระหว่างพันธมิตร และ Skibidi Toilet นั่นเองครับ โดยนี่คือ Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่ 32 ของคุณ DOM_Studio นั่นเองครับ ผมต้องขอบอกเลยว่า ผมดูไปนี่ขนลุกไป เป็นตอนที่ดีมากๆ เป็นตอนที่บ่งบอกถึงสงครามได้ดีที่สุด และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันเลยครับ คำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ DOM_Studio เปิดฉากมาเราจะได้เห็น cameraman คนหนึ่งที่กำลังจะเสียสติ และเบื้องหลังของเขาก็คือฉากสงครามที่เต็มไปด้วยไฟและระเบิดเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่าง พวก Pencil Man กำลังเดินหน้าเข้าไปเรื่อยๆ พวก Skibidi Toilet เองก็โต้ตอบกลับเหมือนกัน ส่วนทางพี่ Point of View Cameraman ที่ตอนนี้พยายามจะเตือนสติของเพื่อน แต่ว่าเพื่อนก็ผลักตัวของเขาออกมา ก่อนจะกลับไปนั่งกุมขมับต่อ และเบื้องหลังของเขา ตอนนี้พวก Pencil Man คือยกกำลังไปถาโถมเต็มที่ แม้แต่ซีเพนก็มาด้วยเหมือนกัน และดูเหมือนว่าความอดทนของพี่ Point of View Cameraman ของเราจะหมดลง เมื่อเขาได้กระชากคอเสื้อเพื่อนของเขา และชี้ไปทางด้านหน้า เพื่อให้เพื่อนของเขาไปต่อ แต่ว่าเพื่อนของเขานั้นไม่ไหวแล้วครับ เอาแต่ส่ายหัวยังหมดอาลัยตายอยาก พี่ Point of View Cameraman ก็เลยไม่สนใจแล้วเลยผลักพี่แกลงไปนอนกองกับพื้น ก็จะหยิบปืนขึ้นมา และลุยต่อเองคนเดียว พี่ Point of View Cameraman ที่หยิบปืนขึ้นมาได้ ก็วิ่งตรงต่อไปด้านหน้ารัวๆ แล้วก็ยิงพวก Skibidi Toilet ไปด้วยระหว่างทางเรียกได้ว่าเก็บไปได้ถึง3ศพกันเลยทีเดียว แต่ในระหว่างที่กำลังจะวิ่งลอดขาเจ้าหุ่นยนต์ซีเพนอยู่ดีๆก็เกิดการระเบิดขึ้น ตูมทำเอาพี่ Point of View ของเราก็เด้นลงไปนอนหงายเลย และในเบื้องหน้าของเรา เราจะเห็นว่ามี Skibidi Toilet ที่เป็นรถถังขับเหยียบเพื่อนของเราไปด้วย พี่ Point of View Cameraman ก็เลยตะเกียกตะกายไปเอาปืนขึ้นมาก่อนครับแต่ในจังหวะที่กำลังจะหยิบปืน เจ้า Mutant Skibidi Toilet ก็มาเหยียบมือของพี่ Point of View Cameraman เอาไว้ พี่ Point of View Cameraman ก็เลยเอื้อมมือไปกำหิน และปาใส่หน้าเจ้า Skibidi Toilet แบบเต็มๆ หลังจากหน้าโยกไปหนึ่งที พี่ Guardian Clockman ก็เข้ามาทันเวลา ก็จะหวดค้อนใส่ไป2ทีจนเจ้า Skibidi Toilet เสียหลักล้มลงมา และตามต่อด้วย combo ปิดฉากของพี่ Large Pencil Man ที่เอาค้อนทุบไปเต็มๆ ซึ่งตัวของพี่ Point of View ที่ได้จังหวะก็ได้รีบหยิบปืนขึ้นมา และหันไปทางด้านหลังของพี่ Guardian Clockman ครับ ส่วนพี่ Guardian Clockman และ Large Pencil Man ตอนนี้ก็ยืนเอาหลังแทบจะชนกันอยู่แล้ว ส่วนพี่ Guardian Clockman อยู่ดีๆ ก็เอาค้อนมาชนกับค้อนของพี่ Large Pencil Man ซะงั้น และดูเหมือนว่าจะเกิดประกายแสงสีทองขึ้นมาด้วย เฮ้ย นี่มันคือการ buff อะไรหรือเปล่า ซึ่งพี่ Guardian Clockman ก็จะชูนิ้วโอเคไปหนึ่งที ส่วนพี่ Large Clockman ก็จะชูนิ้วกลับมาเหมือนกัน แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ด้านหลังก็มีเฮลิคอปเตอร์ก็มันจะตกใส่หัวของทั้งคู่ครับ พี่ Point of View Cameraman ก็เลยรีบเตือน แต่ก็เป็นเจ้าหุ่นยนต์ซีเพนครับที่มารับเฮลิคอปเตอร์เอาไว้ได้ แหม แล้วเกือบไปด้วยนะ ใบพัดนี่ยังหมุนติ้วๆอยู่เลย ใครโดนนี่มีหวังตัวขาดครึ่ง แต่ในจังหวะนั้นอยู่ดีๆ พี่ Point of View Cameraman ของเรา ก็โดนตะขอเกี่ยว hook ไป และทำให้เราได้รู้ว่าเจ้าตัวที่ฮุกมาคือเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งครับ แถมมัน jump scare ใส่หน้าซะด้วย ผมนี่ตกใจหมดเลย หลังจากที่มัน jump scare เสร็จ มันก็เหวี่ยงพี่ Point of View Cameraman ไปข้างหลัง ก่อนที่จะออกแรงเหวี่ยงปาพี่ Point of View Cameraman ของเราก็เด้งออกไปไกลมากๆ ซึ่งบริเวณนี้ที่พี่ Point of View Cameraman ตกลงมา จะมี Mutant Skibidi Toilet อยู่เต็มไปหมดเลยครับ แถมพวกเพื่อนๆของเราที่เป็น cameraman ก็โดนเจ้า Skibidi Toilet พวกนี้จัดการไปซะด้วย โอ้ไม่นะ เรียกได้ว่าตัวปักติดกับต้นไม้ไปเลย คราวนี้ก็งานยาวสิครับ เพราะเจ้า Mutant Skibidi Toilet ที่ถือขวาน นอกจากมันจะปาเพื่อนของเราไปแล้ว มันจะมาจัดการตัวของ Point of View Cameraman อีกด้วย แต่ว่าพี่ Point of View Cameraman ของเราก็พลิ้วครับ หลบการโจมตีได้แทบจะทุกดอก ก่อนจะโดนจับคอและยกขึ้นมา แต่พี่ Point of View Cameraman ก็สติดีครับ จัดการดึงสลักระเบิดของเจ้านี่ออกมาได้ ซึ่งดึงออกมาไม่พอนะครับ ยังชูนิ้วกลางไปด้วย โอ้โหยังแสบเลยครับพี่ Point of View Cameraman ของเรา เจ้า Mutant Skibidi Toilet ที่เห็นสลักระเบิด ก็ถึงกับร้องอ้อออกมาเลยครับ ก่อนที่จะตูมเรียกได้ว่าระเบิดเผาขนขนาดนี้ แต่พี่ Point of View Cameraman ของเราแค่กระเด็นลงมาเฉยๆ เฮ้ยทำไมพี่ถึกจังวะ เอาเรื่องนะเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าพี่ Point of View Cameraman ของเราจะดวงดีครับ เพราะดันกระเด็นลงมาในร่องพอดี ส่วนด้านบนร่องน่ะเหรอ เจ้า Skibidi Toilet ที่เป็นรถถังได้เคลื่อนตัวผ่านไปพอดีเลยแหละครับ ถ้าเกิดอยู่ด้านบนสงสัยจะโดนเหยียบเละไปแน่นอน แต่ก็เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับ มีความโชคร้ายในความโชคดี เพราะดันมีเจ้า Mutant Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่ลงมาในหลุมนี้พอดีเหมือนกัน และแถมไอ้เจ้านี่มันพกปืนมาด้วย มันก็ได้ยิงใส่แขนขวาของพี่ Point of View Cameraman เข้าไป พี่ Point of View Cameraman ของเราก็ไม่มีทางเลือกทำได้แต่คลานหนีเข้าไปในซอกหินครับ ซึ่งพอคลานมาได้สักพัก เราจะได้เห็น Mutant Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่ปลิวมา พร้อมกับแส้ครับ ซึ่งคนที่จัดการเจ้า Mutant Skibidi Toilet ตัวนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ แต่เป็นพี่ดิวแมนที่แขนข้างหนึ่งกลายเป็นแส้ไปแล้ว แถมถ้าเราสังเกตดีๆ บริเวณที่แส้จะมีหนามเต็มไปหมดเลยครับ โอ้โห ถ้าจะแรงน่าดู ซึ่งตัวของพี่ดิวแมนแขนแส้ก็จะหันมาเจอเจ้า Mutant Skibidi Toilet ที่ไล่ตาม Point of View Cameraman มาพอดี แถมมันก็กำลังจะเล็งยิงพี่ดิวแมนอยู่ด้วย พี่ดิวแมนก็เลยใช้แขนที่เป็นแส้หวดจับเข้าไปที่ปืนของเจ้า Mutant Skibidi Toilet แล้วก็ทำการดึงมันมา จากนั้นพอมันเสียหลักก็กระโดดขึ้นไปคร่อม บริเวณด้านหลังของเจ้า Mutant Skibidi Toilet แบบพอดี ก่อนจะทำให้มันล้ม และถอน jetpack ไปหนึ่งข้าง และเอาแส้รัดหัวจนตุยเย่ไปเลยครับ โอ้โห อย่างแรง ซึ่งพอจัดการเจ้า Mutant Skibidi Toilet ได้สำเร็จนะครับ อยู่ดีๆ ก็มีเจ้า Skibidi Toilet รถถัง ที่โผล่มาจากไหนไม่รู้ ชาร์จปืนใหญ่เตรียมยิงใส่พี่ Point of View Cameraman กับพี่ดิวแมนทันที แต่พี่ดิวแมนที่ไหวตัวทัน ก็รีบอุ้มตัวของ Point of View Cameraman ขึ้นมา และชาร์จ jetpack บินหนีไปในทันทีเลยครับ ซึ่งตัวของพี่ดิวแมนที่บินมาไกลพอสมควร ก็จะปล่อยพี่ Point of View Cameraman ของเราลง ซึ่งด้านหน้าเราจะเห็นหุ่นยนต์ซีเพนที่กลิ้งหลุนๆเข้าไปในสนามรบด้วย และยังไม่พอ และยังได้เห็นพี่ลาร์เพนซิลแมนกับการเดียนคอกแมนอีกด้วย ซึ่งพี่ลาเพนซิลแมนก็จะใช้ท่าเดิมเลยครับ คือการปักดินสอเพื่อทำลายหอคอยครับ โอ้โห แท่งอย่างใหญ่ เรียกได้ว่าปักพื้นทีเดียวหอคอยพังกระจุยไปเลยครับ แต่ดูเหมือนว่าเจ้า Skibidi Toilet รถถัง มันจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มันมีหลายตัวมากๆ ซึ่งมันก็มีอยู่ตัวหนึ่งมาโผล่ด้านหลังของพี่ Point of View Cameraman ครับ และตอนนี้มันก็ได้ชาร์จปืนใหญ่เพื่อยิงใส่พี่ Point of View Cameraman แต่พี่ Point of View Cameraman ของเราก็พิ้วอีกแล้วกระโดดหลบมาได้ แต่เท่านั้นยังไม่พอ เพราะเจ้า Skibidi Toilet รถถัง มันพยายามจะเคลื่อนที่มาทับตัวของพี่ Point of View Cameraman ครับ แต่ยังไม่ทันได้ทับถึงตัว อยู่ดีๆ ก็โดนดูดไปโดยพี่ Titan Cameraman ที่ใช้แขนแรงดึงดูด และผลักตัวของมันก็เด้นออกไปอย่างไกล สงสัยจะระเบิดตุยเย่ไปเรียบร้อยตั้ม และในตอนนี้เราจะได้เห็นว่าพี่ Titan TV Man เองก็เข้ามาร่วมสนามรบนี้แล้วแหละครับ บอกเลยว่าอุ่นใจขึ้นเยอะ ซึ่งพอพี่ Titan TV Man มาถึง พี่แกก็แยกหน้าจอที่ไหลออกมา เพื่อไปจัดการเคลียร์เจ้า Skibidi Toilet รถถังให้สิ้นซากแต่ดูเหมือนว่ากองทัพ Skibidi Toilet จะไม่ได้มีแค่นี้ครับ เพราะว่าด้านหลังของพี่ Titan Cameraman และพี่ Titan TV Man มีกองทัพเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet ที่เรียกได้ว่ามากันเพียบ แต่ทันใดนั้นเอง เวลาก็ได้หยุดลง พร้อมกับการปรากฏขึ้นมาของดาบของไททันคอกแมนเพียงในชั่วพริบตากองทัพเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet ก็ถูกทำลายจนสิ้นซากรวมไปถึงดาบของพี่ไททันคอกแมนก็จะกลับมาประกอบรวมร่างเหมือนเดิม โอ้โห พลังโคตรเทพเลย ใครจะชนะพี่ไททันคอกแมนได้วันนี้ และในที่สุด เวลานี้ก็มาถึงเมื่อ3ไททันได้มาเจอกัน อ้าว จะจับมือกัน แต่ว่า เอ้ย มันมี 3 คน จับกันยังไงวะเนี่ยจับไม่ได้ แล้วแหมมีการเปลี่ยนเป็นชี้นิ้วด้วยนะ อารมณ์ประมาณว่าจะชี้นิ้วจะจับกับใครก่อน ก็เลยเปลี่ยนใจทำเป็นกำหมัดแล้วชนหมัดกันซะเลย นี่สิอย่างเท่ แต่ผมอยากเห็นครบมากกว่านี้นะ ผมอยากเห็นครบทั้ง 5 ไททันเลย ขาดพี่แดงของผมกับขาดไททันดิวแมนไปนะครับเนี่ย หวังว่าพวกเราจะช่วยไททันดิวแมนกลับมาได้นะ เมื่อจบฉากเท่ๆของไททันไปแล้ว คราวนี้เราจะเห็นได้ว่ากองทัพของพันธมิตรได้มุ่งหน้าไปต่อ และสิ่งที่เราเห็นคือกองทัพของเพนซิลแมนที่เยอะมากๆ รวมไปถึงกองทัพของเฮลิคอปเตอร์ก็เยอะเช่นกัน ซึ่งกองทัพทั้งหมดนี้ก็จะบุกไปที่ฐานทัพสุดท้ายของพวก Skibidi Toilet นั่นเองครับ โอ้โห เป็นไงครับ เข้มข้นไหม ผมบอกเลยว่าอย่างเข้มข้นเป็นสมรภูมิรบที่เป็นสมรภูมิรบจริงๆ กลายเป็นฉากสงครามที่ดูจะสมบูรณ์แบบเอาซะมากๆเลยแหละครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ